ขอให้คนร้องร้องเพลงเพื่อคนพวกเรา
ทุกคนยืนขึ้นครับผม Everybody ทุกคนปรบมือครับผม
ครับ
พวกเรานั้นมาที่สิบสองราศี Go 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 Come on go go come on go yeah yeah come on go come on go come on come on come on here we go พอผมไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้วครับ
ตัวนั่ง
ผม
ไม่บ้าจี้ตามมัน
ครับ
ตบมือทำไม
ผมขอตอบเลยแล้วกันนะครับ มั่นใจว่าข้อนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะถูกก็ได้
ครับ
ตอบว่าราศี
สิงห์ครับ
อาเล็กครับค่ะอาเล็กค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคุณ
ดาราดังครับผมออกกี่รอบก็ได้ เพื่อดึงเรตติ้งให้กับรายการของเรามั่นใจว่ากิ๊กเก่าของเขาต้องกลับมาหาเขา เชิญครับเชิญครับ
ไม่น่าอยู่ต่อเลยเสียเวลาขอฟันธงเลยว่าเป็นราศี เมถุนอาตุยค่ะ อาตุยเพียวพลัส
และอันนี้คืออะไรอะครับ
คอลลาเจนนี่สุดยอดเลยนะฮะซื้อไปกินแล้วโอ้โหขาวจริงๆครับ
หมายถึงว่า
ลูกตาผมเนี่ยขาวทั้งลูกตา ลูกตาดำหายเลยครับ
เป็นต้อแล้วหลานนั่นเป็นต้อจะบอกว่าได้เวลาของราศีเมถุนแล้วนะคะที่หลายคนก็อยู่เป็นโสดมานานก็เลยต้องมองหาคนใกล้ตัวแล้วเพราะว่าอายุก็มากแล้วเหลือเวลาก็อีกน้อยเอาจากตัวเองนะคะ คนใกล้ๆตัวก็มองกันแล้วก็ปิ๊งกัน
ก็ปิ๊งกันดีกว่าน้องฮั่นตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะ
เฮ้ยมีคนตอบจิ๊บเยอะนะ
เยอะนะ
ด้วยความที่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาจะดูไม่ค่อยแน่นอนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ด้วยความไม่แน่นอนของคนเราเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะแบบเหมือนถ้ามีเพื่อนหรือมีใครที่เข้ามาทำให้หัวใจเขาแบบพองโตเขาก็น่าจะเปิดรับทุกคน
น่าจะเกี่ยวไว้เลยนะ
ท่านท่านท่านลองมาใกล้ตัวกันบ้างไหม
ตอนนี้มีไหมมีใครเข้ามาใกล้ๆไหมคนใกล้ตัวมีไหม
โทษไหนเป็นผู้
เอ๊ะไปค่ะ
มีโทษนะครับพี่
ครับผม
เปิดตัวแฟนท่านได้ไหมผมรู้ เอางี้เราเปิดตัวแบบไม่เห็นหน้าแล้วกันอย่างเงี้ยไม่มีใครจำได้
ทีมงานครับ
ทำไมอ่ะ
มีกล้วยมีอ้อยไหมครับ เฮ้ยมาเลี้ยงน้องเขาหน่อย
ในฐานะที่กล้าขึ้นมาให้กอดคนหนึ่งได้อยากกอดใคร ฉันก็นึกว่าจะแบบอายไงไม่ออกทีวีพี่ฮั่นค่ะ
โอ้
พอใจยังพอใจยัง
เอาน้องลงไปได้แล้ว เอ้า ฉันเอาเลยโอ้ยไอ้บ้าตัวเท่ากันเลยไปเอองงไปหมด
ครับผมเสร็จแล้ว
ผมผม
มารับยาที่เคาน์เตอร์พี่หมอต่อพี่หมอตอบว่าราศี
ตอบว่า
ราศีเมษค่ะพี่จิ๊บด้วย
ก็ได้ข่าวแล้วก็คุยกันเนาะมันก็น่าจะแบบว่าถึงเวลาสักทีใช่ไหม
เมษนะ
เมษครับ
ขายอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
แหมทำเป็นไม่รู้จัก สบู่ไงใช่ไหม
ทำกล่องน่ารักจังเลยอ่ะสบู่ทำอะไรได้บ้าง
สบู่ล้างหน้าครับ
ไม่ทำไมมันมีสามอันสาม
อ๋อมันหลายสูตร
สีอะไรเนี่ย
มันมีหลายสูตรอันนี้เป็นกลูตาไทโอน
แล้วดี
แล้วเป็นไงหน้าขาว
เอลซี่ซื้อไปใช้
เป็นไงบ้าง
หูหน้าหายไปแถบนึง แต่ว่าของปลอมของจริงต้องซื้อกับหมอกล้องเท่านั้น
เดี๋ยวแจกทุกคน
ไปตามหาได้ที่ไหนถ้าเราอยากใช้หอมจัง
ก็เข้าไปที่ Facebook ครับพราวไทยสกินแคร์
ต้นหอมค่ะต้นหอมตอบว่าราศี ราศีมังกรค่ะฮั่นทำไมเป็นฮั่นคะ
เพราะว่าฮั่นน่ะเขาทำงานเยอะเขาจะไม่มีเวลาหาแฟนก็เหมือนแบบ
พูดอันนี้ของจิ๊บ อันนี้ของจิ๊บพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่มันบังหูมันไม่ได้ยินไง
ฟัง
ใช่ใช่ คือหอมรู้สึกว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะมันก็จะได้ใกล้ๆกันนี่แหละถ้าเป็นนักแสดงอาจจะได้ผู้กำกับผู้จัดอะไรเงี้ยถ้าอย่างให้เป็นนักร้องก็อาจจะได้กับดีเจอะไรเงี้ย
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเขาหมายถึงดีเจบุ๊กโก
อเล็กตอบค่ะแต่ว่าราศี ราศี มังกร ทำไม
ก็อย่างที่หลายๆคนที่ตอบพี่ฮันบอกฮะคือพี่ฮันเขา ซ้อมคอนเสิร์ตเยอะทำงานเยอะอะไรเงี้ยยิ่งช่วงนี้เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตหล่อมากๆเดอะสตาร์มีใครนะ มีพี่พี่ฮั่นมีแกงส้ม
มีผม มีแกงส้มครับ
อ่า
เมื่อไหร่อ่ะ
สามเอ็ดมกราฮะมีอเล็กด้วยฮะ
มีเล็กด้วย
เราร้องเพลงไหม
ร้องฮะ
ร้องดิ
โอ้ตาย
เขาร้องดีนะเพราะครูเขาสอนดี นี่ครูของเขา
ไปดูกันไอ้
น้องไอซ์ตอบว่าราศี ราศีมังกรด้วย
ตอนแรกอะสำหรับไอคิดว่าไม่หมอก็ฮั่นอะไรเงี้ยแต่คิดว่าคนใกล้ตัว
ไม่เป็นไรครับ
แต่คนแต่คนใกล้ตัวเนี่ยน่าจะแบบ รู้พอรู้จักกับหมอกล้องน่าจะถอยหาไง น่าจะเป็นฮั่นมากกว่าอะไรเงี้ย
อาจารย์ลิงฝัน
ทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะปิ๊งรักกับคนใกล้ตัวคือราศี มีคนถูกนะครับ
คนแน่เลยอ่ะ
ราศี เมษครับ
ราศีที่จะปิ๊งรักกับคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวก็แปลว่าเพื่อน ผู้ร่วมงาน คนใกล้ชิดสนิทสนม ที่มองกันไปเมื่อไหร่ก็ไม่เคยจะสนใจ แต่เวลานี้ไว้ใจไม่ได้ครับ โดยเฉพาะในช่วงส่งท้ายปลายปี เดือนธันวาคมทั้งเดือน และต่อไปถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวราศีเมษเนี่ยไม่รักใครง่ายๆนะครับ เป็นคนที่รักลึกซึ้ง แต่ประเด็นสำคัญคำว่าจะปิ๊งรักคนใกล้ตัวเนี่ย เนื่องจากว่า ดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ คือดาวพุธ แล้วดาวพุธตอนนี้โคจรบนท้องฟ้า สัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วน แล้ว ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเพื่อน เพื่อน สัมพันธ์กับคู่ครองก็แปลว่าหนึ่ง คู่ครอง มีนิสัยคล้ายเพื่อนสองเพื่อน ที่เคยคบค้าสมาคมอย่างเพื่อนหลายปีดีดัก กลับมานึกรักนึกชอบคนึงหา ระวังให้ดีนะครับ ยิ่งมีโอกาสเดินทางไกลเขาเรียกว่าสหัชชะปัตตนิสุภะ เผลอไปเผลอมาเพื่อนเรากลับกลายมาเป็นสามีหรือภรรยาเราโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น ใครที่เกิดในราศีเมษ และเป็นคนโสด มีโอกาสครับที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนถือว่ามีโอกาสมาครองรักครองรถได้มีความสุขครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีเมษจะปิ๊งรักคนใกล้ตัวฟันธงครับ
เชิญคุณจิ๊บครับ
มา
แทงแทง แทงแทง
เป็นแบบที่จะรักบอกไหมเนี่ยฟังไหมนะเมื่อกี้อ่ะ
ก็จริงๆเราก็
เออ คนใกล้ๆตัวเป็นใครก่อน
เออ
ไม่คือคือทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นไงทุกคนที่เข้ามาก็เป็นเพื่อนไปหมดอะไรอย่างเงี้
ตอนนี้
เมื่อก่อนหนูก็จากเพื่อนไม่ใช่เหรอจากเพื่อนแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนพิเศษแล้วก็กลับไปเป็นเพื่อนใหม่
ย แล้วก็กลับเป็นเพื่อนใหม่ชีวิตจิ๊บก็จะมีแต่เพื่อนอย่างเงี้ยแหละค่ะตลอดเวลา
เออ
ตอนนี้ก็คือไม่ได้โฟกัสตรงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทุกคนเป็นเพื่อน
หนูทำอะไรมั่งลูกหนูทำอะไรมั่ง
อันนี้จิ๊บทำ accessory นี่ที่ที่อยู่ในมือจิ๊บนี่เป็น
อ่า
play part prop
อ๋อนี่ไงที่เมียกูสั่งไปใช่ไหม จำได้แล้วมันเอารูปให้ดู
ตอนนี้หนูทำหนู
อันนี้คือทำอะไร
ก็ทำทำเอ่อทำเป็น
ทำเป็น
accessory แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็มีเสื้อผ้าอยู่แล้วแบรนด์หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบเดี๋ยวจะมีพวกแบบของกินอะไรด้วยอีกแบรนด์หนึ่ง
accessory
ชื่ออะไรนะ
ปอกพอกพอก
ปอกเอ่ออะไรปอกพอกพออะไรไม่รู้
ปอกพอกพอก
จะทำไหมอันนี้จะทำไหม
เออปอก
อันนี้ทำค่ะอันนี้ทำทำแล้วค่ะ
ทำแล้วอร่อยด้วย
เออเป็นกำลังใจให้น้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน
ใช่แต่
ครับ
วงการนะคะงั้นฝากแบรนด์เสื้อแบรนด์
ค่ะ
accessory และอีกหน่อยก็จะมีแบรนด์ที่เป็นของกิน
ค่ะ ของ เดี๋ยวจะเอามาฝากค่ะอืม
เดี๋ยวจะเอามาฝากด้วยอ้าวโชคดีค่ะสำหรับชาวราศีเมษระวังตัวให้ดีๆจะมีคนข้างๆมาชอบ
ครับผม เออ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ ตอบถูกไปทั้งหมด
สี่คนค่ะมีพี่มิก
ครับ
มีพี่หมอก้องมีพี่ตะแล้วก็มีพี่ฮั่นค่ะ
ครับผมศึกข้อหน้าจะเป็นอย่างไร
ต้องบอกว่างานนี้มีหลอน
นี่สักครู่ครับ